ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Iruna นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไอ้นั่น skill กันนะคะ มาล่าเก็บ skill กัน ยังไม่เห็นเลยอยู่ไหนหรอ
นี่เนี่ย
ไหนวะพี่พีชอยู่ไหนวะ
โอ้อยู่ข้างๆเลยเนี่ย
<laughs>
งูฉกตายไปแล้ว
ร้านเหล้าซื้อขายสินค้าเนี่ยเหรอ
อ่า
ไหนโยชิ เดี๋ยวนะ
เอาง่ายเรากดเข้ามาใช่ไหมเราไม่ต้องเลื่อนนะท้ายเลยแต่ยังไม่เลื่อนนะเจอเลยนะวิวหนึ่ง
ตรงนั้น อืม อ๋อหนังสือคุ้มข้างอ่ะ
อ่าใช่
โอ้เกือบซื้อ <laughs> เอาเล่มเดียวใช่ไหม
เล่มเดียวสามล้านฮัลโหล
เกือบซื้อแม็กอะเมื่อกี้เอากดไม่ได้ เอาซื้อสิ ไม่เห็นซื้อได้เลย
ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวค้างเหรอ เอาค้าง อ่ะหนังสือคุ้มข้าง
ไปดู ไอ้เหี้ยเจอแล้ว
หนึ่งเล่ม เย่
ดี
เออซื้อได้แล้วพี่พีทซื้อได้แล้ว
ดีใจด้วยดีใจด้วยโอ้สุดยอดไปเลย
<laughs> เกลียดว่ะ
ยอดเลยอ่ะ
แล้วเล่มไหนอีกอะ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่านก่อนเจอ
อืมแต่ก็แอปมันก็
เล่มต่อไปเป็นวิถีแห่งความเวท แห่งจอมเวท
อืมภาษาไทยเกรดสี่ไปเลยครับผม
<laughs> อ่ะวิถีแห่งจอมเวทแล้วไงต่อ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเย็นๆนะ
แค่
เอา
ไม่โดนว่ะ
ต้องมานั่งหาให้เอ่อหนังสือระเบิดเวทไอวี ระเบิดพลังเวทเห็นไหม
หนังสือระเบิดเวทไอวี
พลังเวทอะ
นี่ไง
นั่นแหละ
อ่ะเล่มที่สาม
เบลเบิร์ด
อะไรอีกบัดนี้ หมดแล้วไหม
เดี๋ยวดูอยู่ หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค โอ้ สามเล่มเลยว่ะ เฮ้ย
นี่ไงวิชาวิชาลัดขั้นสี่
ไหน
เอากูซื้อดิ
<laughs>
เดี๋ยวของโค้ชฮัลโหลมาตรงไหนอะ
ไม่นะ
มีอยู่สี่ร้อยไงอือ ทำมาหากินทำมาหากิน เดี๋ยวไปหาดอกของขายในเกาะต่อ ขายชิ้นละหนึ่งบาท
เออมันมีมันมี Spellburst เวลเวลสองมาสามอยู่นะเปิ้ลซื้อไปยังอ่ะ
Spellburst หรอ
ต้องดูก่อนต้องดู skill Spellburst เปิ้ลเอาเวลอะไรแล้ว
เดี๋ยวดูแป๊บ
ตอนเนี้ย
มันดูตรงไหนวะ status ปะ
ก็ก็ ไม่ไม่ไม่ดู
อาชีพ
ดูที่ skill อ่ะมันมีตัวเลขอยู่เห็นไหม ดูตรงนั้นได้
Spellburst
ใช่
มันไม่รู้นะสิว่าตัวไหนคือ skill Spellburst
ไอ้ที่มัน buff ไงที่มันจะเพิ่มพลังเวทอะ สีสีฟ้าปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่เหรอ
เปิดลองกดไปที่ไอ้นี้ก็ได้ status อาชีพก็ได้ ดูตรงนั้นก็ได้
ดูอยู่
เจ
Spell Burst เวลสอง
อ่าอ่าถ้าเวลสองเปิ้ลซื้อนี่อันเนี่ย กดกดมาที่ซื้อ skill ใช่ไหม
อือฮึ
ก่อนอันสุดท้ายเห็นปะมันจะเป็นหนังสือระเบิดพลังเวท ขั้นสามอะ ซื้อนั้นก่อน
เดี๋ยวนะ หนังสือ หนังสือระเบิด เวทขั้นสามอือฮึ
อ่าซื้อน่ะ นั่นแหละ แล้วค่อยไปเรียนเวลสี่
เดี๋ยวนะ หนังสือระเบิดเวท
โอ้โหพิเศษเยอะมากอะน่าเล่นว่ะ
วิถีแห่งจอมเวท หนังสือการเพิ่มพลัง หนังสืออุ้ยทำไมหนังสือมันเยอะจังอะตาลายแล้ว หนังสือการถ่ายพลัง เวทคือ แปลพลังเวทเวทคุ้มข้าง นี่ใช่ไหมหนังสือระเบิดพลังเวทเวลสาม
ใช่ใช่
ซื้อแม่งทุกเล่มเลยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอาชีพอื่นใช้ไม่ได้ ครับ
แล้วเกี่ยวกับเวทมันใช้ไม่ได้หรอ อย่างเช่นแบบว่าหายตัว
จะเป็น จะมีพระโพสอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดจอมดินพลาดิน ขมังเวท
กำแพงเวทหนังสือกำแพงเวทคือหนังสืออย่างวะ
จอม
ไม่รู้อ่ะโอ้ยเยอะเยอะมากตอนนี้คือ skill คือแบบ ตะลายไปหมดแล้วนะฮะ อ่ะลองใช้สิ จุปิ้ง เรียน บันเดอร์เนต หนังสือแห่งคุ้มข้างบันเดอร์เนตอ่ะ
ครับ
ต่อไปฮะ เอ่อหนังสือ จอมเวทอ่ะเอาจอมเวทก่อน โอ้ยเลเวลมัน
อืมบอกเวทก่อน
เลเวลไม่พอมันบอกว่างี้แสดงว่าต้องใช้ตัวนี้ก่อน เวลสามหนังสือพลังเวทสาม
ใช่
จับปิ้ง
ครับ
อัพ แล้วก็
โอ้เกิดการเรียนรู้
หนังสือพลังเวทสี่ จับปิ้งเรียบร้อย
อืม
หนังสือพลังเวทห้าล้อเล่น เฮ้ยพีพีมันบอกยังเวลไม่พอว่ะ
เฮ้ย
ล็อกมาสตี
เรื่องอะไรไม่พอ เฮ้ยเดี๋ยวมันพอ
ล็อกมาสตีไม่พอ เฮ้ยขาดอะไรไปหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ ท่านดูก่อน skill skill นั้นเปิ้ลเวลอะไร
ล็อกสมาตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่ไงอุ้ยมันต้องใช้สามเหรอล็อกสมาตีเวลสองตอนเนี้ย มันต้องใช้เวลสามแน่เลย
อ่า สามอยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วเราจะต้องหาจากไหนล่ะบัดนี้ ต้องไปไหนนะไปเอาสตเอาไปเอาสตรีวะสั่น ไปเอาไอ้นั่นเวลสาม
มันนี่ เปะเปะมาเอาสามร้อยก่อน skill ทำมาหากิน
อ๋อ ไปทำไปทำ skill เวลสามร้อยก่อนเหรอ
ไม่ไม่ยังเป็นมันก็ต้อง
แล้วแล้ว skill นั้นไหนยัง
ยัง
skill
quest skill เวลสามร้อยไหนมาดูซิ ต้องการเรียนรู้ skill
เอ่อมันจะมี
Jump Master
อ่า ไม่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 ทำ Job Master ไม่ต้องทำ
Zero เล
ใช่ zero เลย
แล้วก็เริ่ม quest รายละเอียด skill ใหม่ เริ่ม quest เลยไม่ต้องอ่านค่ะ อยากให้สอนให้ สอนให้หน่อยค่ะ เอ่อ มังกรปีศาจ เลเวียน เลเวียน
เล เลเวียน
โอ้ตอนนี้
ลูกแก้วจอมขมังเวทสาม
สนุกแหละโอ้โห
เขาสีดำห้าสิบชิ้นเลยเหรอ
แน่นอน
คอดิวห้าสิบตัว ไปพี่พีทเคลียร์
เดี๋ยวเลเวียนไปทางไหนก่อน
ไม่รู้
ในทางนั่นไง
นั่นไงเน็ตรู้
มันต้องว่าไปไหนมันบ้านหมู่บ้านโฮโบอะ
วัดไปไลลิสไงวัดไปไลลิสใช่
เราจะต้อง warp ไปไล่ ไล่ รีลีส ไล่รีลีสแถวแมลงวันนะฮะ มาแล้ว แล้วก็ลงหลุมมาลงหลุมเขามา
ไม่รู้นะ
บอกรายการ
ไปไหน หลุมเขามาแล้วก็ไป
ในช่องเจแปนว่า
เอ๊ะทำไมคุ้นๆว่าทางนี้
ห้ากิวครับ
ทางนี้
ทางไหน
ไม่รู้ พี่อะทางไหน วิ่งอย่างยาวเลยอะตรงเนี้ย ยาวมากเลยอะ ตอนมาตีตอนแรกตื่นเต้นกับพวกนางฟ้าจะโอ้ยวิ่งไปตั้งนานก็ผิดบอส
อย่างน้อยก็ไม่หลง
ดูดิให้กลับมาบอส ให้กลับมาทางนี้แล้วก็วิ่งไปทางนี้ใหม่เห็นดู เราจะไปทางนี้หรอมั้ง
เดี๋ยว
เป็นไรเลยนั่นแหละต้องต้องเราเราเราวิ่งเราต้องจำทางเอาไว้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งพอไปไกลๆนี้ก็ต้องหนักกว่านี้
ทางนี้หรอมั้ง เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
มันมันไปทางบอส ไอ้นี่ปะ อ๋อกำไรมุทะลุใช่ไหมไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคมาถูกทางแล้วงั้นน่ะ
โอ้ กว่าจะเข้าใจ
ถูกทางแล้ว <laughs> เจอแกแล้ว ฉันจะว้าไป นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เดินไม่ได้ว้าไปแม่ม
เอาเวลแปด
เออถึงแล้ว
ทีเอ็มจี
ถึงแล้ว เย้ มันตายแล้ว นี่ไง ปีกปีศาจมังกร โอเย ตายไปแล้วหนึ่งตัว ไปตีอะไรต่อนะ หลังจากที่ตีมังกือเสร็จแล้วก็จะไป เอลดันเหมือนเดิม แล้วทำไมเราไม่อยู่เอลดันตีนั่นก่อนแล้วเราค่อยนั่นแล้วพี่พีทนะ
ถ้าเราไปตีตัวที่ไกลกว่า มันจะดีกว่าเยอะ
อ้าวเหรอ
ตามมา
นำไป
ดับดูอาร์เรา เฮ้ย
พี่พีทวิ่งช้า จะแล้วมันคือกิ้งก่าแดง ใช่เหรอ กิ้งก่าหรือตะปาดวะเนี่ย กิ้งก่ามั้ง
เขียด
ไม่ เขียนไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ <laughs> มันคือจิ้งเหลน
จิงเหลนเนี่ย
ลองตีสักบาทดู โป๊ะ เอาทำไมไม่วาร์ปไปข้างหลังอะ วาร์ปไม่วาร์ปอะเอาเอากูตำเสาห้าขวบมันนี่ เอออุ้ยโดนสวบทีห้าพันเด้อ
มีพื้นที่ด้วยเหรอ
พี่มาทางนี้ สองแมปเอง
เดี๋ยวนี้ กำลังวิ่งไปใจเย็นนะ
ชวับ โอ้โห อาชแวบอืมนี่
รู้สึกว่า
นะคะโอ้โห
รู้สึกว่า รู้สึก รู้สึกว่านี่ใจใจร้อนมากเลยเนี่ย
อย่างชอบ หนูชอบหนูชอบ
อ่ะมาแล้ว
ไม่ร้อนเลย
skill นี้มากเลยอะ
อากาศมันร้อนยังไงวะ
สิบตัว
<laughs>
เออ
เดิมห้าสิบป่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย มันอยู่กองกันอยู่เลยพี่พีท
เดี๋ยว
ใช่ห้าสิบตัวดีห้าสิบตัว
เวท
เดี๋ยวลองใช้เวทดินดิ
เวทพัน
ตูม อุ้ยทีเดียวแตก สุดยอด ตูมเอามันไม่แตกว่ะรอบนี้ โอ้ย มันเหลือน้อยเดียว <laughs>
ทางกับกันที่นี่เลย
ครบแล้ว ไปไหนต่อนะ เดี๋ยวดูก่อน
ลืมนะครับ
เอ่อ ต้องไป ไปหาเขาสีดำห้าสิบอัน แล้วก็ลูกแก้วจอมขมังเวทอีกสามอัน
สีดำเหรอเดี๋ยวนะ
เขาสีดำ ไปหาเขาดำกัน ไปหาเขาสีดำกันอุ๊ยโคตรชอบเลยไอ้วิ่งไวเนี่ย ยังชอบเลย
โอ้เยี่ยเดินไปทาง
อ้าวพี่เพชร สรุปไปผิดทาง อ้าวแล้วไปทางไหนล่ะบ้านี่ฝั่งโน้นเหรอ
ทางนี้น่าจะทางนี้นะ
ฝั่งนี้ เอ้า
แล้วถูกอะ
นึกว่าไปผิดทางอีกฮัลโหล
ถูกแล้ว
อุ้ย
เนี่ยตีตัวเนี้ย
เนี่ยเหรอ อ๋อ เขามันก็เป็นสีดำนี่หว่า
ตัวที่ ตัวที่เหมือนเต่าแล้วไม่ไม่ใช่เต่า
ออทอส ออทอส เดินไปหาลูกแก้วเนี่ย เดินจนขาจะลากละ มันเป็น rare item เหรอ ทำไมมันใช้แค่สามลูกเอง
นี่ไง
ฮะพี่พีท
ทหารเวท
มันเป็น rare item เหรอ ทำไมใช้แค่สามลูก
ไม่แน่ใจลองตีดูเดี๋ยวก็รู้
ไม่นะ ไอ้นี่
ใช่
เดี๋ยวนะ
ตบยากจังวะกูยังไม่ได้สักอันเลยนะกูตีสักพักเนี่ย
ลูกแก้วเวทมนต์ drop จากทหารเวทมนต์ เออ ก็สมเหตุสมผลดี น่าจะเป็น rare item แหละ ดูทรง
โอ้ยเหี้ยตกง่ายกว่า
สรุปลูกแก้วจอมเวท rare item สุดยอดไปเลยครับจังหวะนี้
แปล
เย่ได้ครบแล้ว แล้วเราก็มาส่ง
อย่างนี้ต้องลองกับยักษ์นะ
เย้เดี๋ยวนะ มันส่งตรงไหนเกาะ ตรงนู้นใช่ไหม
เอลเอลดานเอลดานมากนะก่อนเอลดาน
มาส่ง quest ส่ง quest ถึงแล้ว อุ้ยต้องไปลองกับตัวอะไรก็
เอาไว้ ยักษ์ยักษ์
ยักษ์ <laughs> จะไหวเหรอ
เราจะไปยักษ์ก็ปิดคนนะ
นี่ ครบหมดแล้ว แล้วเราก็กลับมาส่งเพชร ได้ใช่ใช่กลับมาอย่างปลอดภัย เลเซโรเรเรียบร้อยปิด quest ไหนดูจี เซโรเร
ได้ skill อะไร
ไหนดูจี ตุ้งตุ้ง ยังไงล่ะ เลเวลหนึ่ง แต่อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะวิถีจอมเวทเลเวล
จริงอ่ะ ที่จริง
สี่เนี่ย
ไอไอไอจอมมาเตอรี่อะ โบบัฟให้เรียบร้อย
มา test skill กัน เดี๋ยวนะ ชึบ ชึบ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ชึบ
ปึ๊บอ่ะ
ก็ชึบ แล้วก็อะไรอีกหมดแล้ว
อ่ะกดไอ้ skill warp รัวๆให้ได้ยักษ์อ่ะ
จึบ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 ชึบชึบชึบ
กูหาก่อนกูตาย
มาแล้ว
เออกดตีรัวๆอันใหม่ด้วย
ตุ้ม ตรงไหนวะ
รัวๆนั่นแหละ
ไหนอะพี่โอ๊ยเวลาไล่ไม่พอ จะตายเอา
มีดีเลย์อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ เวลาไล่ไม่พอ อีกนะ จะปิ้ง จะปิ้ง อ๋อมันวิ่งเข้ามาชาร์จ
มาทำไมรอบนี้หกหมื่น
ไม่รู้ อะไรไม่เพียงพอนะ เอ็ม พี ไม่เพียงโอ้ยใช้มานาโคตรเยอะแม่เจ้า
ก็ต้องรีมานาด้วย อ้าวไม่ตาย
ใช่ไม่ตาย เอ๊ะสรุปมันแรงจริงหรือไม่แรงเนี่ย มานาลดมึงใช้มานาเท่าไหร่เนี่ย มานาฟุกเปล่าสองแสนเจ็ดเนี่ยฟุกเปล่า <laughs> อะไรอ่ะ งง ติดคลิปไม่เหมือนกันสักอันอะ แต่บางทีก็ตายบางทีก็ไม่ตายดูดิจะตายเองดิเอาแล้วต้องใช้ต่อเนื่องด้วยนะประเด็น
จะมีเงื่อนไขในการใช้มันอยู่ ลองกดไอ้ skill ที่ warp เข้าไปหาสองรอบแล้วก็กด skill ใหม่ รอบนึง
อ๋อ
ลองดูลองดู จำไม่ได้เลย
จะปิ้ง จะปิ้ง
ปึ๊บ นี่ต่อ
สองแสนเจ็ด
จะลองกด skill warp มาหาสองรอบ แล้วก็บึ้มมัน เอ๊ะ คิดไม่ติดไอ้ห่า
<laughs> สองรอบ แล้วก็ ไม่ได้ มานาไม่พอ โอ้โนว่า ยังไง ไม่ได้แค่กดรอบเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้ง เนี่ย รอบเดียวน่าจะสะดวกกว่า เพราะว่า นี่ ตายไม่ตายไม่รู้ แต่ที่รู้คือ แม่โจ้ คือแบบว่า นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเงื่อนไขการใช้แบบ จำไม่ได้
แม่โจ้ การล่าทำ skill ของเราประมาณเวลสามร้อยก็จะหมดเพียงเท่านี้นะคะเหลือแค่
อืม ไอ้เหี้ยติดห้าแสนเลย
เหลือแค่ไปล่าไอ้นี่ ล่าให้ใช้ไอ้นี่ได้ไปไหนแล้ว นี่ เพราะว่า ไอ้ skill ที่จำเป็นของเรามันยังไม่เต็มสามไม่เต็มเวลสามนะคะ
ปั๊บ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาก่อนเนาะ
ปั๊บกิคอรี่สำคัญมากเขาบอกงั้น
สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย